สวัสดีครับ ผมลุงนบจากแคมป์ โคตรคูลนะครับ วันนี้จะพาไป ดูจุดปลดล็อกโปสการ์ดทั้งเจ็ดใบนะครับ อันนี้จุดแรก ส่วนใหญ่ตรงนี้น่าจะปลดล็อกกันหมดแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่อง ก็คือใน ด่านเรดวูด ตรงจุดที่มีการ วางพวงมาลัยไว้อะไร ตามเนื้อเรื่องคือเราจะกด บังคับให้เรากดถ่ายรูปตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย ก็คือทุกคนก็จะปลดล็อกไปแล้ว ก็จะเป็นโปสการ์ด number ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เขียนว่าความหวัง ชื่อโปสการ์ดว่าความหวังตรงนี้ วิธีการปลดล็อกก็คือเราต้องเซลฟี่แล้วก็ให้มันมีเครื่องหมายโฟกัสสีเขียวขึ้น แล้วก็กดถ่ายรูป มันก็จะปลดล็อกนะครับ ไปดูจุดที่สอง โปสการ์ดหมายเลข ศูนย์ศูนย์สอง ชื่อจุดเริ่มต้น ให้เรากด ไปที่แผนที่เนินเขาไชน์ แล้วก็กดวาร์ปไปที่ สุสานรถริมทะเล ตรงนี้ พอมาถึงจุดวาร์ปเสร็จ ให้เรา หันหัวไปทางทิศ ที่เราจะไปออกนอกเมืองนะ ก็คือด้านขวาของป้าย มองไปลิบๆจะเห็นป้ายปั๊มน้ำมันสีแดงๆตรงนั้น ก็จะเดินไปก็ได้ หรือจะเอารถไปก็ได้แล้วแต่สะดวก พอขับมาถึงเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นป้ายปั๊มน้ำมัน ENE อยู่ ให้เรากดถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ ให้มีเครื่องหมายโฟกัสสีเขียวนะ แล้วก็กดถ่ายรูป ก็จะปลดล็อกโปสการ์ดหมายเลข ศูนย์ศูนย์สอง ต่อไปนะครับ ในแมปเดียวกันนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่าง ก็คือเนินเขา เนินเขาไชน์เหมือนกันนี่แหละ กดแผนที่เลื่อนลงมาข้างล่าง กดวาร์ปไปที่ โรงงานเคมีเอ็กสันนะครับ เราจะไปปลด โปสการ์ดหมายเลข ศูนย์ศูนย์สาม ชื่อว่าโรงงานเคมีเอ็กสัน พอว่ามาถึงนะครับ เราก็เดินเข้าไปในโรงงานเลย ก็จะเจอพวกซอมบี้ พวกมินิบอส ปะปลาย ยืนรอต้อนรับอยู่ นี่จะยิงก็ได้หรือไม่ยิงก็ได้นะครับ ให้เราเดินไปจนถึงมันจะมีมินิบอสยืนอยู่ จริงๆเราไม่ต้องยิงก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันมือ มันเขี้ยว มาตรงนี้แล้วสังเกตเราจะเห็นมีดอกไม้สีแดงอยู่ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา พอเจอต้นไม้เสร็จแล้วให้เราขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นท่อสารเคมีตรงนี้นะครับ ให้เรากดถ่ายท่อสารเคมี ขึ้นจุดเขียวกดถ่ายแชะ ก็จะผ่านปลดล็อกโปสการ์ดหมายเลขศูนย์ศูนย์สามนะครับ ต่อไปเปิดแมปแล้วไปที่ที่ราบตอนกลางนะครับ แล้วก็กดวาร์ปไปที่ด่านตะวันตก ที่ราบตอนกลาง ด้านซ้ายมือด่านตะวันตก วาร์ปไปเลยตรงนี้จะมีจุดเซลฟี่ที่อยู่ใกล้เคียงกันสองจุดนะครับ เราจะไปถ่ายเรียงลำดับก็ได้ หรือจะถ่ายก่อนก็ได้ เพราะมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ แต่ตามคลิปก็คือจะไปตามลำดับก่อนก็คือ หมายเลขศูนย์ศูนย์สี่ อดีตนิรนามนะ พอถึงป้ายปุ๊บเราออกมาที่ถนน ขับรถไปทางด้านซ้ายนะครับ เราจะผ่านจุดที่มีบอลลูนตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์หกก็คืออยู่ตรงกังหัน แต่ว่าทีนี้ก็คือตามคลิปจะไปตามลำดับก่อน ก็ไปที่ศูนย์ศูนย์สี่ก่อน ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกังหันศูนย์ศูนย์ห้านะครับ พูดผิด พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นโบกี้รถไฟปักอยู่สองอัน ก็ให้เราถ่ายรูปโบกี้รถไฟนี่แหละ อันไหนก็ได้ อันซ้ายก็ได้ อันขวาก็ได้ ปลดล็อกหมายเลขศูนย์ศูนย์สี่อดีตนิรนามนะครับ จากนั้นก็ย้อนกลับไปทางเดิม ไปตรงที่มีบอลลูนนะครับ ถ้ามองไปเราจะเห็นกังหันลมอยู่ลิบๆเห็นไหมครับ ขับย้อนทางไป จริงๆวิ่งไปก็ได้นะ ไปที่กังหันลม ไปถ่ายรูปกังกังหันลมตรงนั้นนะครับ ไข่ฟาร์มเมล็ดแฟกแถวนี้เยอะนะครับ เห็นไหมครับอยู่เยอะแยะเลยรอบรอบรอบตัว ตรงนี้ปลดล็อก โปสการ์ดหมายเลขศูนย์ศูนย์ห้า เรียบร้อย ต่อไปเราเปิดแมป โลกเราก็ไปที่ เหมืองโคลเลอร์นะครับ ไปที่เหมืองโคลเลอร์อยู่ข้างล่าง แล้วกดวาร์ปไปที่ ห้องทดลองของแดร็ก อันนี้คือผมไป วิ่งกดปลดล็อกกับเพื่อนๆมาแล้ว ที่จริงมันจะเป็น แมปสำหรับเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะ พอดีว่างงาน ไม่รู้ทำอะไรก็เลยพากันไปวิ่งปลดล็อกไว้ล่วงหน้าละ ก็เลยกดวาร์ปไปง่ายหน่อย ตรงนี้ จริงๆเราควรจะมีหน้ากากกันพิษเลเวลสองนะครับ เพราะว่ามันจะมีรังสี แต่ว่า เราก็อึดด้านทนนะครับโดยการปั๊มยาแทน พอมาถึงตรงนี้เราเลี้ยวขวา เดินเข้าไปตรงเหมืองนะครับ แล้วก็เลาะไปทางด้านขวาที่มีเต็นท์ทดลอง ตามแผนที่เราจะเห็นเป็นเต็นท์อยู่ ประมาณสี่เต็นท์ ให้วิ่งไปตามนี้เลยนะครับ วิ่งเลาะไปจนเจอเต็นท์ทดลองอันนี้ อันแรกซ้ายมือ เนี่ยนี้สังเกตเราจะเห็นประตูปิดอยู่นะครับ เพราะว่า ผมมารอบแรกละ ผมมากดปิดไว้ เรากดเปิดได้ ถ้าใครมากดปิดเราก็จะเห็นเป็นปิดนะครับ ก็ถ่ายรูปเครื่องเครื่องมือทดลองตรงนี้ ก็จะปลดล็อกโปสการ์ดหมายเลขศูนย์ศูนย์หกนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ รีบออกจากตรงนี้เพราะว่ามัน รังสีมันทำให้เลือดเราลดนะ ไม่มีหน้ากากก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมก็ปิดทิ้งไว้ซะ เผื่อคนมาทีหลังจะได้แบบแกล้งๆหาไม่เจอ <laughs> ก็ไปที่แมปเมืองสาบสูญแล้วก็กดวาร์ปไปที่ท่าเรือดุกนะครับ คืออยู่ด้านบนสุดของแมป จะเป็นโปสการ์ดใบสุดท้ายละ ชื่อว่าท่าเรือนะ อันนี้ง่ายๆ ไม่ไม่ต้องวิ่งไกลนะ พอวาร์ปมาถึงเราก็จะเห็นทางเข้าท่าเรืออยู่ซ้ายมือเราก็เดินเข้าไปเลยนะ สังเกตเห็นเครนยก คลังสินค้าเห็นไหมครับ เราก็เดินไปเครนแรก ที่อยู่ใกล้สุด ซอมบี้เยอะ เป่าหัวมันก่อน โอเค เคลียร์หมดละ อันนี้เรากดถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายเสาของเครนสินค้าเฉยๆ ก็ปลดล็อกหมายเลข ศูนย์ศูนย์เจ็ด เรียบร้อยนะครับ ครบหมดทั้ง เจ็ด อันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ปลดครบหมดแล้ว เจ็ด อัน เรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่